ป้อมปราการของซีอาน หรือที่รู้จักกันในชื่อ กำแพงเมืองซีอานในซีอาน เป็นตัวแทนของกำแพงเมืองจีนที่เก่าแก่ ใหญ่ที่สุด และได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดแห่งหนึ่ง สร้างขึ้นภายใต้การปกครองของจักรพรรดิหงหวู่ ในฐานะระบบการป้องกันทางทหาร จัดแสดงลักษณะที่สมบูรณ์ของสถาปัตยกรรมเชิงเทินของสังคมศักดินา ได้รับการตกแต่งใหม่หลายครั้ง นับตั้งแต่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ สามครั้ง ในช่วงเวลาประมาณ สองร้อย ปี ในช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษ หนึ่งพันห้าร้อย และ หนึ่งพันเจ็ดร้อย และในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม กำแพงล้อมรอบพื้นที่ประมาณ สิบสี่ ตารางกิโลเมตร กำแพงเมืองซีอาน อยู่ในรายชื่อเบื้องต้นของแหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโก ภายใต้ชื่อ กำแพงเมืองแห่งราชวงศ์หมิงและชิง ตั้งแต่ปี สองพันแปด กำแพงเมืองนี้ยังอยู่ในรายชื่อหน่วยงานบริหารมรดกวัฒนธรรมแห่งรัฐของจีน ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ กำแพงเมืองซีอาน เป็นหน่วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งชาติที่เป็นมรดก จู้หยวนจาง จักรพรรดิองค์แรกของราชวงศ์หมิง ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ได้รับคำแนะนำจากจู้เซิงผู้รอบรู้ ให้สร้างกำแพงสูงที่มีป้อมปราการรอบเมืองสร้างโรงเก็บอาหาร จากนั้นจึงสถาปนาอาณาจักรของเขา ด้วยการรวมอาณาจักรอื่นๆทั้งหมดเข้าด้วยกัน ตามคำแนะนำของฤาษี จู้ได้ก่อตั้งราชวงศ์หมิงขึ้น จากนั้นจึงสร้างกำแพงที่มีป้อมปราการสูงเหนือกำแพงพระราชวังที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ของราชวงศ์ถัง ปี หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเจ็ด เขาเริ่มสร้างกำแพงเมืองซีอาน เมืองหลวงของมณฑลซานซี ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เขาได้รวมเขื่อนป้องกันโบราณที่สร้างขึ้นโดยราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถังเข้าไว้ด้วยกัน ในส่วนตะวันตกและใต้ของกำแพง เพื่อขยายส่วนตะวันออกและภาคเหนือ ตัวอาคารถูกสร้างขึ้นตลอดระยะเวลา แปด ปี และได้รับการดูแลอย่างดี ทั้งในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ซึ่งตามมากำแพงนี้เริ่มแรกสร้างขึ้นจากดินที่พังทลายเท่านั้น ในสมัยของจักรพรรดิหลงซิ่ง ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด กำแพงได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ด้วยการวางอิฐสีน้ำเงิน ทั้งด้านบนและด้านนอกของกำแพงดิน ในสมัยของเฉียนหลงแห่งราชวงศ์ชิง กำแพงถูกขยายใหญ่ขึ้น มีการระบายน้ำ แท่นหิน และการดัดแปลงอื่นๆ และโครงสร้างดังที่เห็นในปัจจุบันก็เกิดขึ้นเมื่อสิ้นสุดการปกครองของราชวงศ์ชิง โครงสร้างก็เริ่มเสื่อมโทรมลงในระดับที่จำกัด เจ้าหน้าที่พรรครีพับลิกันดำเนินการบำรุงรักษากำแพง ซึ่งอยู่ในสภาพย่ำแย่ในช่วงทศวรรษแรกของคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ระบบการป้องกันกำแพงได้รับการพิจารณาว่า มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์แม้ว่าจะรื้อถอนกำแพงที่คล้ายกันในภูมิภาคอื่นๆของประเทศดำเนินการหลังการปฏิวัติปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า กำแพงถูกโจมตีด้วยระเบิดโดยกองกำลังศัตรูส่งผลให้โครงสร้างเสียหายร้ายแรงแต่เมืองภายในกำแพงไม่ได้รับผลกระทบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อญี่ปุ่นทำการบินจากเหตุระเบิดระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ชาวบ้านได้สร้างบังเกอร์ประมาณ หนึ่งพัน บังเกอร์เพื่อเป็นที่พักพิงต่อต้านอากาศยานภายในฐานกว้างของกำแพงความหนามากกว่า สิบห้า เมตรนอกจากนี้ยังมีช่องเปิดหลบหนี สองสาม ช่องที่ถูกสร้างขึ้นผนังเป็นทางเดินต่อมาประตูใหม่เพื่อให้สัญจรผ่านกำแพงซีอานได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยการปกครองของพรรครีพับลิกันจากข้อมูลของเชนบูแอตลาสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ภายในขอบเขตของกำแพงซีอานแต่ก็ยังมีพื้นที่เปิดโล่งจำนวนมากในบรรดาผู้มาเยือนที่มาดูกำแพงซีอานนั้นมีกัปตันชาวอเมริกันต่อมาเป็นนายพลสติลเวลในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า และนักไสวิทยาชาวเช็กจาโรสลาฟพรูเชกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ฝ่ายบริหารของเทศบาลเมืองซีอานได้ดำเนินการปรับปรุงและต่อเติมกำแพงเพิ่มเติมในเวลานั้นหยางหมาเฉิงหอคอยหอคอยประตูน้ำจาโหลหอคอยกุ้ยซิ่วโหลหอคอยมุมเจียวโหลและหอคอยป้องกันดิลูได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งหมดส่วนที่พังทลายของเชิงเทินถูกเปลี่ยนให้เป็นประตูเมืองและคูน้ำได้รับการบูรณะในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมืองซีทั้งหมดเชิงเทินเชื่อมต่อถึงกันกำแพงซีอานมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าและมีความยาวรวม สิบสี่ กิโลเมตรโดยเกือบทุกแนวต้องผ่านการบูรณะหรือสร้างใหม่ด้านบนสุดของกำแพงมีทางเดินซึ่งโดยทั่วไปจะใช้เวลา สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมจีนเพื่อเป็นป้อมปราการป้องกันโดยสร้างด้วยคูเมืองสะพานชักหอนาฬิกาหอคอยหัวมุมกำแพงเชิงเทินและหอประตูผนังสูง สิบสอง เมตรความสูงโดยมีความกว้าง สิบสองถึงสิบสี่ เมตรที่ด้านบนและความกว้างฐาน สิบห้าถึงสิบแปด เมตรกำแพงกั้นถูกสร้างขึ้นในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรยื่นออกมาจากผนังหลักมีเชิงเทินด้านนอกของกำแพงมีเชิงเทิน ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหลี่ยมมีลักษณะเป็นเชิงเทินยื่นออกมารวมกันมีหอสังเกตการสี่หลังตั้งตรงหัวมุมและมีคูน้ำที่ล้อมรอบกำแพงมีความกว้าง สิบแปด เมตรลึก หก เมตรพื้นที่ภายในกำแพงประมาณ สามสิบหก ตารางกิโลเมตรล้อมรอบพื้นที่เล็กๆ สิบสี่ ตารางกิโลเมตรครอบครองโดยเมืองหอสังเกตการทางตอนใต้สร้างขึ้นในปี หนึ่งพัน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ถูกทำลายด้วยไฟในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ระหว่างสงครามกลางเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก และได้รับการบูรณะในเดือนกันยายน ปี สองพันสิบสี่ สิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากการทบทวนเอกสารทางประวัติศาสตร์อย่างรอบคอบเกี่ยวกับลักษณะทางประวัติศาสตร์ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ได้รับความเสียหายหอสังเกตการณ์อีกสามแห่งที่สร้างประตูทางเหนือตะวันออกและตะวันตกของกำแพงได้รับการตรวจสอบในระหว่างขั้นตอนการวางแผนของการดัดแปลงที่ทำสำหรับเสาทาวเวอร์พวกมันได้รับการแก้ไขโดยไม่กระทบต่อความสมบูรณ์ของกำแพงโดยห้องโถงที่ครอบคลุมให้การป้องกันโครงสร้างโดยใช้เหล็กงานไม้และโครงสร้างกระเบื้องและอิฐแบบโบราณประตูใหญ่มีทางเข้าออกทางลาดยกเว้นประตูทิศใต้ซึ่งมีทางเข้าออกนอกกำแพงได้มีหอยิงธนูซึ่งให้ความปลอดภัยแก่หนึ่งในสี่ประตูของกำแพงซีอานสร้างเป็นห้องคล้ายกับดักขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยหอคอยที่เต็มไปด้วยหน้าต่างทำให้นักธนูได้เปรียบในการยิงลูกธนูในปีแรกๆของการสร้างกำแพงและลูกปืนใหญ่ในเวลาต่อมาใส่กองกำลังปฏิวัติของฝ่ายตรงข้ามหากศัตรูสามารถเจาะกำแพงผ่านประตูหลักได้ก็จะติดอยู่ในห้องเล็กๆที่หันหน้าไปทางประตูอื่นและจึงเป็นเป้าหมายที่ง่ายสำหรับกองกำลังป้องกัน